สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาโชว์อีกแล้วเมื่อสองวันก่อนนะ ป้าได้รับกล่องผลไม้กล่องนี้ดูก็รู้นะว่ากล่องผลไม้เพราะเขาเขียนอยู่ข้างกล่องขนาดนั้นนะ ข้างในก็จะมีลองกองแล้วก็ทุเรียนอีกสามลูก เป็นผลไม้จากสวนออแกนิค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสวนเพื่อนของคุณยายนั่นเอง ส่งมาให้ชิมเรื่อยๆเลยนะ ลองกองกับทุเรียน พอดีป้าไม่ค่อยว่างก็เลยเก็บไว้อย่างนั้นก่อนยังไม่ได้แกะ ปรากฏว่า สองสามวัน สองวันนะ สองวันผ่านไป อ้าว ส่งกลิ่นเชิญชวนขนาดนั้น ป้าลองเปิดดู ปรากฏว่าลูกนี้แยกตัวแบบนี้แล้วนะ พร้อมทานมากๆ เสี่ยงดูนะ ว่าจะเป็นปลาร้าหรือเปล่า แต่อีกสองลูกก็ยังดูดีอยู่ เดี๋ยวก็คงจะปอกไปพร้อมๆกันแหละ แต่เดี๋ยวลองมาปอกลูกนี้ก่อนนะคะ น่าจะปอกง่ายนะลูกนี้ เพราะว่าเขาแยกตัวขนาดนี้แล้วนะ ดูสิ ขั้วก็หลุดง่ายมากเลย ดึงออกก่อน เราสามารถใช้มีดนะ ช่วยด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยเขาแยกตัวขนาดนี้แล้วจริงๆใช้มือแยกแยกแยกออกก็ได้นะ มันก็จะง่ายมากๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นทุเรียนที่ยังไม่แยกนะคะ จะอร่อยกว่านี้ เราก็แค่ใช้มีดกรีดไปตามภูต่างๆอะค่ะ เพราะทุเรียนเนี่ยจะมีรอยอยู่อะว่าเป็นภูๆเนี่ยค่ะ เขาพร้อมที่จะแยกอยู่แล้วแหละ เราก็สามารถกรีดด้วยมีดก่อน แล้วก็ใช้มือแยกเขาออกมา แต่ละภูแต่ละภู ป้าก็ไปอาศัยดูพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายทุเรียนนั่นแหละ ตอนไปซื้อนะ อืม ผิวก็ยังดีอยู่นะ เนื้อก็ยังดูดีอยู่ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นปลาร้าเละเทะซะแล้ว โอเคเลย ยังพอได้พอได้ อาจจะดูนิ่มนิดนึงนะ แต่ก็ยังโอเค ทุเรียนเนี่ย ถ้าหากว่าสุกมากๆแล้วอ่ะ อย่าเอาวางไว้ข้างนอก ถ้าทานไม่หมดนะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซเลย ช่องฟรีซแช่แข็งนี่แหละ เวลาจะทานก็แค่เอาออกมาตั้งไว้เฉยๆ ให้เขาคลายความเย็นลง สามารถทานได้เป็นทุเรียนปกติเลย ใครไม่เชื่อลองดูนะ ของป้าชอบแช่ในช่องฟรีซ แล้วเอาออกมาตักกินเป็นไอศครีมทุเรียนเลย อันไหนที่กรีดเนี่ยเนี่ย อันไหนที่เขายังแยกไม่หมดนะคะ เราก็สามารถใช้มีดช่วยกรีดได้อืม ยังดูดีอยู่นะ นึกว่าจะเป็นปลาร้าซะแล้ว แยกตัวขนาดนี้ ป้าทิ้งไว้แค่สองวันเอง จริงๆแล้วตอนที่ขนส่งมาส่งอ่ะ ทุเรียนน่าจะพร้อมทานแล้วล่ะ พอดีไม่มีเวลาติดธุระ ก็เลยไม่ได้ปอกนะ ลุ้นอยู่ ยังดูดีอยู่เลย เนี่ยเห็นไหม น่าอร่อย ป้าชอบเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็ทานเป็นไอติมทุเรียนเนี่ยของชอบเลยป่ะไปแช่กัน หลังจากปอกเสร็จนะคะ เราก็จะไปแช่ช่องฟรีซไว้แบบนี้ เวลาจะทานก็อย่างที่บอกอะค่ะ เอาออกมาให้เขาคลายเย็น แล้วก็ทานได้เป็นทุเรียนปกติเลย แต่ถ้าวางไว้ข้างนอกนี่เก็บได้ไม่นาน ขอบคุณที่มาดูป้าปอกทุเรียนจนจบคลิปนะคะ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องที่ยังไม่สุกมากนะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยจ้า